หมวกไหมพรมเนี่ยที่เป็นที่ตัวผมต้องใส่เนี่ยมันคือ เหมือนคนห้อยพระครับ แล้วก็ใส่มาตลอดแล้วพอมันใส่ไปเรื่อยๆมันรู้สึกอุ่นใจมันมีคุณค่าทางใจเหมือนห้อยพระ
เรียกว่าทำเหล่าบรรดา FC ตำรวจไทยกรี๊ดกันสนั่นมาหลายรอบแล้วสำหรับสารวัตรแจ๊ะ กับมาดสุดเท่ที่เข้าจับกุมคนร้ายแบบดุดันและนุ่มนวลในคราวเดียว คนร้ายไม่ถูกใจแน่ๆ แต่เหล่าสาวๆและ FC กดไลค์ตามๆกัน โดยก่อนหน้านี้ทีมข่าวได้รวบรวมช็อตเด็ดของสารวัตรแจ๊ะ ในการลงพื้นที่บุกจับคนร้ายแต่ละครั้ง ดุดันไม่เกรงใจใคร แต่กร้าวใจ FC สุดๆ
โอเค
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ไหมครับ
เข้าใจ
ค่ะ
ทำอะไรไว้ครับรับสารภาพไหม
ไม่รับค่ะ
ไม่รับอ่ะแล้วนี่อะไร
อันนี้หนูใส่นี่คือหนูใส่แบบรองหนูไม่ได้ใส่เดินไปไหนเลยนะคะพี่ อันนี้คือหนูถ่ายกับอดีตสามีเขาค่ะ
แล้วเราเป็นอะไรเราใส่ชุดขาวเนี่ยเราเป็นอะไร
แล้วเรา เป็นข้าราชการเปล่า
ไม่ได้เป็นค่ะ
เรามีสิทธิ์ใส่ไหม
เอาแล้วเราไปใส่ได้ยังไง
หนูใส่แค่หนูลองแล้วก็หนูแบบว่าจะเอา
นี่ไม่ได้ลองอันนี้คือในรัฐสภา
ไม่ใช่
หนูใส่แค่หนูใส่รองชุดถามน้องได้เลยค่ะ
แล้วคุณไปถ่ายกับคนอื่น
เรามีสิทธิ์ใส่
เนี่ยจนเขาติดประกาศเราแบบเนี้ย เฮ้ยเปิดภาพในไลน์ดิ ว่าชุดเดียวกันไหม
เพื่อนหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนปกติเนี่ยจะโดนหมายจับฉ้อโกงถึง13คดีไหมคนปกติตอบผมเอาแบบตอบแบบเป็นกลาง
คือหนูพอหนูโดนแบบนี้หนูก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบเหมือนผี
แล้วเราเคยแอบอ้างคนข้างนอกไหมว่าเราเป็นสสสว
เป็นใครหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
อ่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจนะ
มั่นใจหนู
ถ้า
ถ้าพี่พูดมาแล้วพี่มีตัวเขาว่าเดี๋ยวหนูชี้แจงเขาได้เลยค่ะหนูไม่ซีเรียส
ไม่ ถ้ามีคนบอกว่า เราไปบอกว่าเราเป็นสสสวยอมไหม
ยอมคือไงคะ
จะยอมรับไหม
หนูไม่ยอมรับ
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าชิรวิทย์
ขออนุญาตครับผมไม่ทำอะไรอยู่แล้วครับรบกวน
เดี๋ยวผมขอคุยกับทนายก่อนอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ อย่างนี้มันไม่ได้ครับผม
ตอนนี้คุณเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับคุณต้องถูกจับกุมตัว
ตอนนี้มีหมายศาลครับ หมายจับยังไม่ออกเลยผมเพิ่งคุยกับคุณ
อันนี้เป็นหมายจับนะครับ
วรัญชยา ขออ่านก่อนอย่าเพิ่งจับไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ใส่กุญแจมือ ครับ รบกวนออกอย่าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ครับ
เอามือถือไป
ใส่กุญแจมือ อย่าดื้อ
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนใจเย็นๆนิ่งก่อน นิ่งก่อนฟังก่อน
โอเคครับ
มาตรงนี้ครับ
ได้
ผมคุยกับคุณแบบปัญญาชนนะคุณอย่าทำ
ได้ ได้
รบกวนครับอย่า คุณดูสังเกตการได้ครับแต่อย่าขัดขวางปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ไม่งั้นผมจะดำเนินคดีด้วย นั่งลงครับ
ถ่ายวิดีโอไว้ให้พี่หน่อยครับ
ถ่ายได้เลยครับ
ครับผม
นั่งลงครับ
นั่งครับ
เข้าใจพี่เข้าใจนะไปนะ
ต่อมาทำ FC ฮือฮาอีกครั้งกับปฏิบัติการแหวกทุกมิติการจับกุมกรณีผู้การจ๋อส่งร้อยตำรวจเอกพลวัฒน์นาคถมยารองสารวัตรสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลปลอมตัวเป็นชายหื่นสายซาดิส สวมแฟนตาซีนักมวยปล้ำแทททูลายสักให้เหมือนชาวต่างชาติกระทั่งคนร้ายพอใจนัดหมายซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้มีสายสืบ6ชีวิตแอบในตู้เสื้อผ้าซอกเตียงระเบียงห้องก่อนรวบตัวหนุ่มชาวจีนแนวโรคจิตที่ลงมือละเมิดเหยื่อสาวและตระเวนถ่ายใต้กระโปรงเด็กนักเรียนอีกมากมาย
เข้าห้องน้ำ ข้างหลังข้างหลัง สองคน เออดูเดินกับ เดี๋ยวพี่อยู่ช่องนี้เองอยู่ช่องแรกช่องแรก
Stop police police.
ฮะ What? Stop! What are they? Police.
กระทั่งมีการเผยคลิปเบื้องหลังที่สารวัตรแจ๊ะพร้อมทีมซ้อมแผนก่อนบุกจับคนร้ายในคดีนี้โดยทำการ fitting ชุดขณะที่สารวัตรแจ๊ะเกินจะกลั้นหลุดหัวเราะออกมาเสียงดังลั่นเมื่อเห็นชุดที่ร้อยตำรวจเอกต้องใส่และเผยภาพขณะที่สารวัตรแจ๊ะซ่อนตัวอยู่ในตู้ทำชาวเน็ตเอ็นดูทั้งคนใส่ชุดและคนขำ
เออ ข้างหลังได้แอบได้อีกคนใช่ไหม
ใช่ครับ หน้าต่างเลย
ข้างหลังข้างหลัง สองคน
ไอ้ตัว หายใจออกไหมวะ
Stop police police. ฮะ
ล่าสุดโซเชียลต่างพูดถึงอีกหนึ่งคลิปที่สารวัตรแจ๊ะเคยให้สัมภาษณ์ไว้เกี่ยวกับหมวกไหมพรมที่ใส่อุ่นใจเหมือนคนห้อยพระส่วนในเรื่องที่ตนเองเป็นเอกลักษณ์ถือเป็นดาบสองคมสำหรับนักสืบเพราะว่าทำให้ตัวเองดูมีเอกลักษณ์มีคนจำได้แต่ในอีกมุมหนึ่งก็จะทำให้เราทำงานยากมากขึ้นคนที่สนใจมากขึ้นต้องไม่แพ้ภัยตนเอง
หมวกไหมพรมเนี่ยที่เป็นที่ตัวผมเนาะใส่เนี่ยมันคือ เหมือนคนห้อยพระครับก็เหมือนคนห้อยพระคือแล้วก็ใส่มาตลอดแล้วพอมันใส่ไปเรื่อยๆมันรู้สึกอุ่นใจมันมีคุณค่าทางจิตเหมือนห้อยพระส่วนในเรื่องของที่มันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมสำหรับนักสืบ ครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งโอเคอาจจะทำให้เราดู มีเอกลักษณ์มีคนจำเราได้ ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นดาบอีกมุมหนึ่งที่จะทำให้เราทำงานยากมากขึ้น กลายเป็นที่สนใจมากขึ้น ครับ มันสามารถเป็น ย้อนกลับมาที่ตัวเราได้ เพียงแต่ว่าต้องอยู่ที่ตัวนักสืบเองว่าจะ แข็งแกร่งจะจิตใจเป็นอย่างไร ต้องไม่แพ้ภัยตัวเอง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ